สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องนาฏศิลป์และการละครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านาฏศิลป์และการละคร เอ๊ะ เรียนไปเพื่ออะไรนะ ละครละครอย่างไรนะคะเนาะเรามาดูตัวชี้วัดกันเลยดีกว่านะคะ ตัวชี้วัดนะคะของนักเรียนเนาะ โอเคเรามาดูตัวชี้วัดกันเลยดีกว่านะคะ ตัวชี้วัดที่นักเรียนจะได้เรียนเรื่องนี้ก็คือ 1 เลยนะคะ อธิบายนะคะความสำคัญและบทบาทของนาฏศิลป์และการละครในชีวิตประจำวันอันนี้นักเรียนก็ต้องอธิบายได้เนาะว่าในชีวิตประจำวันมีสถานการณ์อะไรบ้าง หรือบทบาทอะไรที่นักเรียนได้รับนะคะ2เลยแสดงความคิดเห็นในการอนุรักษ์ว่าเอ๊ะเราจะอนุรักษ์นะคะ ประเพณีนี้วัฒนธรรมนี้อย่างไรนะคะให้คงอยู่หรือสืบทอดกันต่อไปนะคะ โอเค มาดูกันนะคะมาดูกันว่าความสำคัญนะคะและบทบาทของนาฏศิลป์และการละครในชีวิตประจำวันเป็นอย่างไรเนาะ นาฏศิลป์และละครเป็นสิ่งที่สะท้อนชีวิตนะคะนักเรียนต้องจำไว้ว่า นาฏศิลป์นะคะและการละครนะคะเป็นสิ่งที่ สะท้อนวิถีชีวิตตัวอาจจะบางไปนิดนึงเนาะก็คือสะท้อน วิถีชีวิตนะคะวัฒนธรรมนะคะแล้วก็ประเพณี ของคนในสังคมเป็นสิ่งที่สร้างความสุขนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะจะสร้างความสุข ความผ่อนคลายให้กับคนในสังคมนะคะซึ่งนาฏศิลป์ไทยเนี่ยมีอิทธิพลอย่างมากอย่างมากอย่างมากนะคะต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ถูกต้องไหม มันมีอิทธิพลอย่างไรล่ะนักเรียนคิดว่า นาฏศิลป์ไม่ใช่แค่การไล่ลำครูบอกแล้วว่ามันเป็นถึงละครใช่ไหมละครที่เล่นกันละครที่แบบว่ามีการฟ้อนรำหรือนุ่นวรนุชหรือพี่นาวนิสานาถนะคะที่เป็นแฟนของนิววงศกรเนี่ยแหละใช่ไหมคะก็มีการเผยแพร่หรือ ใครอีก พญานาคอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับนาฏศิลป์ละครก็เกี่ยวกับนาฏศิลป์เหมือนกันก็คือการแสดงใช่ไหมคะว่าบทบาทต่างๆที่ตัวละครหรือนักแสดงได้รับใช่ไหมเวลานักเรียนได้ดูละครหรือชมละครหรือซีรีส์ต่างๆนักเรียนก็อยากเป็นแบบเขาถูกต้องไหมคะเหมือนยูนาบีใช่ไหมเกาหลีนิดนึงเป็นไงเดี๋ยวนี้คนตัดผมใช่ไหมคะตามยูนาบี ตามยูนาบีที่เป็นผมอะเนาะที่ดังใน TikTok นะคะเห็นไหมว่าสื่อโซเชียลหรือว่าละครที่เราดูอะสามารถแบบทำให้ชีวิตมนุษย์แบบเปลี่ยนแปลงไปตามหรืออยากเป็นแบบเขาอยากมีทรงผมแบบเขาอยากมีแฟนอะอยากมีแฟนเหมือนเกาหลีอยากมีแฟนเหมือนคนญี่ปุ่นใช่ไหมอยากมีแฟนเหมือนพี่เวียศุกลวัฒน์อยากมีแฟนเหมือน นิวอะไรอย่างนี้นะคะตามดาราต้องไหมคะอยากมีแบบว่า character เหมือนเขาจังเลยเราก็ทำตามเขา เนาะสิ่งเหล่านี้มีอิทธิพลต่อแบบว่าการดำเนินชีวิตของมนุษย์มากๆนะคะ ที่สะท้อนวิถีชีวิตและกิจกรรม จะเห็นได้จากการนำการแสดงต่างๆเนี่ยมาแสดงในงานพิธีกรรมต่างๆ หรือการฟ้อนรำเกี่ยวกับความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มาดูต่อไปเลย ความสำคัญนะคะของนาฏศิลป์และละครไทยเป็นอย่างไรก็คือ1เลยนะคะจำไว้ว่าแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชาติ เอ๊ะแสดงเอกลักษณ์ของชาติอย่างไรงงใช่ไหมก็คือนักเรียนเห็นไหมว่า อย่างแรกมรดกของเราก็คือโขนถูกต้องไหมโขนก็คือเป็นขั้นที่สูงสุดเป็นมรดกของประจำแบบว่าชาติประเทศไทยเลยนะคะ ซึ่งโขนในกัมพูชาก็มีโขนของไทยก็มีแต่จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เอกลักษณ์อะไรที่แตกต่างกันออกไป เสื้อผ้า เนาะชุดเครื่องก็จะมีสีที่แตกต่างกันลวดลายมีความแตกต่างกันแล้วนะคะ หรือการดำเนินเรื่องอาจจะเหมือนกันแต่จะมีการแบบว่า เปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนนิดนึงแต่ไม่เปลี่ยนมากนะคะเนาะในโขน นะคะเราก็จะมีเอกลักษณ์ที่เด่นๆเลยไม่ว่าจะการรำถูกต้องไหมการไล่รำนะของนาฏศิลป์นะคะก็จะมีแบบความอ่อนช้อยงดงามอะไรต่างๆนานาเนาะของโขนก็จะมีเหมือนกัน ของโขนของกัมพูชาก็จะมีลักษณะที่แตกต่างออกเล็กน้อยแค่นิดเดียวนั่นเองนะคะแต่ละที่แต่ละชาติก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นละครนักเรียนดูซิละครไทย จากวงหรือละครในประเทศไทยที่ นางเอกอะดีดีดีมากดีเกินไปดีจนแบบว่าโอ๊ยโดนคนทำร้ายหรือ เนาะแนวไทยก็จะเป็นของแนวไทยเราดูก็จะรู้เลยแนวซีรีส์แนวของเกาหลีก็จะเป็นแนวอีกอย่างหนึ่งอีกที่คูอาโนเนะถูกต้องไหมคะเป็นแบบว่าส่วนทรงของเกาหลีที่แบบ พี่ชายโอป้าอะไรนิดนึงใช่ไหมเห็นไหมของไทยของเกาหลีก็จะมีความแตกต่างกันและแต่ละที่ละครแต่ละที่ก็จะมีความแบบว่าโดดเด่นนะคะประจำเอกลักษณ์ของชาติเขาซีรีส์จีนก็จะโดดเด่นไปนะคะละครจีนก็จะโดดเด่นไปอีกทางหนึ่งเนาะโอเค2เลยนะคะแสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองด้านศิลปวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ของชาติอันนี้อยู่แล้วล่ะละครหรืออะไรต่างๆนาหรือนาฏศิลป์ประจำ ประเทศของเขาหรือประเทศของเราก็ยังไงก็รู้อยู่แล้วอะของเราก็คือแบบว่าเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยยุคอะไรจอมพลปยุคร.4 ร.3อะไรต่างๆนานานะคะเนาะเราก็รู้แล้วล่ะว่าจนกว่าจะมาถึงปัจจุบันได้อะมันงอกงามตั้งแต่แบบว่า บรรพบุรุษของเราแล้วถูกต้องไหมคะแล้วก็สืบทอดจนมาถึงปัจจุบันเราก็รู้ว่าแต่ก่อนนะในนาฏศิลป์ของเราหรือด้านประวัติศาสตร์ของเรามีความเจริญรุ่งเรืองมากๆนะคะ 3เลยแสดงถึงภูมิปัญญาของคนในชาติ อยู่แล้วล่ะสิ่งเหล่านี้แสดงถึงภูมิปัญญาอยู่แล้วนะคะ แสดงถึงภูมิปัญญาทำไมล่ะการแสดง นะคะมีการแสดงที่แต่ละภาคประจำภาคภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้นะคะก็จะมีเอกลักษณ์หรือภูมิปัญญาเกี่ยวกับการจักสานของ ภูมิภาคนั้นๆนะคะมาโชว์มาแสดงให้ดูนะคะก็คือเห็นไหมว่าแต่ละอย่างนาฏศิลป์ก็แสดงถึงภูมิปัญญาของคนในชาติอีกด้วยนำมาเสนอนำมาแบบเช่นโขนนะคะก็ภูมิปัญญาก็เกี่ยวกับการแบบเย็บฝีไม้ลายมือความประณีตความเป็นไทยถูกต้องไหมเนาะต่างประเทศอาจจะมีแต่ก็ มีความที่แตกต่างกันออกไปนะคะแบบว่าความประณีตความถี่ของการเย็บอย่างเงี้ยความแบบละเอียดอ่อนของความเป็นไทยเนาะ สี่เลยเป็นศิลปะที่รวมเอาศิลปะแขนงต่างๆมาไว้แขนงต่างๆศิลปะแขนงต่างๆมีอะไรบ้าง เรียกว่ามีอะไรบ้างเอ่ย แขนงต่างๆเนาะก็เป็นเกี่ยวกับทัศนศิลป์จิตรกรรมสถาปัตยกรรมต่างๆการปั้นการเย็บปักถักร้อยแสงสีเสียงอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าศิลปะแขนงต่างๆอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับศิลปะเช่นแสงสีใช่ไหมก็ต้องมีจับคู่ตรงข้ามนะคะสีแดงสีฟ้าคู่กันหรือเปล่าก็คือศิลปะก็คืองานศิลปะแขนงทุกแขนงเลยมารวมกันไว้นะคะไว้ในการแสดง หลายๆชุดเนาะของนาฏศิลป์ไทย 5นะคะเป็นศิลปะการแสดงที่ช่วยขัดเกลาจิตใจของคนในชาติให้มีจิตใจและอารมณ์ดี โอ้อยู่แล้วล่ะพวกเนี้ยขัดเกลาจิตใจลิเกมีการเล่นศรรามน้ำเพชรมีการเล่นกันเป็นไงเขาก็ปลูกเนาะปลูกฝังเกี่ยวกับ สังคมในยุคนี้นะคะหรือเล่นเกี่ยวกับขำนะคะขำๆตลกขบขันก็ทำให้คนเนี่ยที่รับชมเนี่ยอารมณ์ดีนะคะแล้วก็คิดตามขัดเกลาจิตใจนะคะให้ทำตามคนนี้นะถ้าใครคิดได้เราก็จะแบบว่าไง ทำตามเขานะคะมีเหตุมีผลว่าเอ้ยคนนี้เป็นคนดีเราน่าจะทำตามคนนี้เป็นคนไม่ดีเราไม่ควรทำตามเนาะก็คืออยู่ที่การแบบว่าแยกแยะและวิเคราะห์ในการรับชมศิลปะการแสดงนะคะมาดู6เลยมีความสำคัญต่อคนไทยทุกคนที่ควร ต้องฝึกหัดสืบทอดและพัฒนาสร้างสรรค์ให้เจริญยิ่งขึ้นไปอยู่แล้วนะคะว่าสิ่งเหล่านี้คนไทยทุกคนจะต้องฝึกเนาะเพื่ออะไรเพื่อศึกษาและอนุรักษ์วัฒนธรรมไว้นะคะถ้าสมมติเราปล่อยไปเป็นไงสิ่งดีๆของในคนในประเทศไทยหรือที่มีอยู่แล้วเนาะตั้งแต่บรรพบุรุษก็จะอาจจะหายไปได้นะคะถ้าเราแบบไม่สืบทอดเนาะไม่ต้องไล่ลำก็ได้แค่เป็นการแบบว่าพูดปากเปล่าในการเล่าประวัติความเป็นมาว่านาฏศิลป์เนี่ยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์มากมายเลยนะกว่าจะมาเป็นการแสดงได้เนี่ยต้องศึกษาประวัติศาสตร์ก่อนนะคะแกะท่าจากรูปปั้น เห็นไหมรูปปั้นจากอะไรปราสาทสิงห์ที่กาญจนบุรีก็จะเป็น ระบำนะคะระบำแบบว่าระบำทวารวดีนะคะ1ชุดเลยเนาะ เอามาดูการอนุรักษ์นาฏศิลป์กันเถอะค่ะว่าการอนุรักษ์นาฏศิลป์เนี่ยเราต้องอนุรักษ์อย่างไร นะคะบอกไปแล้วว่านาฏศิลป์ไทยประกอบด้วยอะไรบ้างไหนลองดูซิ ด้วยอะไรบ้างเอ่ย นาฏศิลป์ไทยนะคะประกอบด้วยโขน ละครระบำรำฟ้อนและการแสดงพื้นเมืองการแสดงพื้นเมืองคืออะไร การแสดงพื้นเมืองคือมี4ภาคเนาะภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ถูกต้องนะคะถูกต้องไหมคะซึ่งเหล่านี้ที่บอกไปนะคะ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมด้านศิลปะการแสดงของไทยมาแต่ อดีตเลยนะคะที่ได้รับการอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูแล้วก็สืบทอดถ่ายทอดและพัฒนามาจนกระทั่งถึงยังไงปัจจุบันนี้นั่นเองนะคะ การที่เรายังสามารถรักษาศิลปะการแสดงที่งดงามได้นะคะมีความเป็นเอกลักษณ์นี้ไว้ได้นั้นต้องอาศัยหลักสำคัญเลยมาดูกันหลักสำคัญที่จะอนุรักษ์และสืบทอดประเพณีนี้ไว้นะคะหรือวัฒนธรรมนี้นะคะมาดูกัน หนึ่งเลยนะคะเราต้องตระหนักนะคะและเข้าใจถึงความสำคัญนะคะเราต้องมีความรู้ถูกต้องไหมเราต้องมีความรู้ถึงแบบว่าประวัติศาสตร์วัฒนธรรมต่างๆนะคะความเข้าใจในสิ่งนั้นและสามารถที่จะประเมินคุณค่าให้ได้ว่าดีหรือไม่ดีเมื่อเราทราบแล้วนะคะความตระหนักถึงคุณประโยชน์นะคะและความสำคัญก็จะเกิดตามมาเป็นแรงกระตุ้นให้เรามีความอะไร ต้องการที่จะอนุรักษ์ต่อไป นะคะอันนี้เราจะต้องตระหนักถึงมากๆนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเราแบบว่าได้รู้และเข้าใจเกี่ยวกับศิลปะหรือนาฏศิลป์นะคะความเป็นเอกลักษณ์ของไทยสิ่งเหล่านี้พอเรารู้ลึกเข้าไปแล้วอ่านเข้าไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเนี่ยมีแรงแบบว่ากระตุ้นให้เราที่จะต้องแบบว่าอนุรักษ์ไอ้สิ่งนี้ต้องอนุรักษ์ไว้นะ สองนะคะ ให้การส่งเสริมสนับสนุนทุกครั้งที่เรามีโอกาสคืออะไรอะทุกครั้งที่มีโอกาสก็คือไม่ว่าจะเป็นการมีโอกาสเข้าไปชมการแสดงเพื่อให้กำลังใจแก่ศิลปินนะคะการฝึกหัดเป็นนักแสดงสมัครเล่นหรือร่วมกิจกรรมอื่นๆที่มีเกี่ยวข้องกับการแสดงออกทางด้านนาฏศิลป์นะคะ สมมุติเรารำไม่เป็น เราอะไรไม่เป็นเลยแต่เราสามารถไปเป็นผู้ชมได้นะคะผู้ชมไปดูเกี่ยวกับลิเกไปดูเกี่ยวกับวัฒนธรรมไปดูเกี่ยวกับหอศิลป์หรือไปดูเกี่ยวกับโขนละครต่างๆอันนี้เราก็สามารถที่จะช่วยนะคะอนุรักษ์ได้เพราะอะไร ผู้ชมเนี่ยเป็นแรงกำลังใจอย่างหนึ่งเลยนะคะของนักแสดงนะคะยิ่งเขาเห็นผู้ชมเขาก็รู้สึกว่าเขาประสบผลความสำเร็จแล้วนะอันนี้นักเรียนก็ยังเป็นคนช่วยอนุรักษ์นะคะอนุรักษ์เกี่ยวกับสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของนาฏศิลป์ไทยของไทยไว้เลยถึงเราจะเป็นผู้ชมก็เถอะ นะคะนักแสดงก็อยากแบบว่าทำต่อเพราะว่าเห็นผู้ชมมาชมเขานะคะอีกอย่างผู้ชมก็จะต้องอะไรอีกตบมือใช่ไหมให้กำลังใจนักแสดงนะคะเพราะว่ายิ่งเราแบบว่าให้กำลังใจเขาเขาก็จะมีพลังในการสืบทอดกันต่อไปเนาะ หรือเรามีโอกาสที่จะร่วมกิจกรรมในการวาดรูปนะคะแล้วเราเอาไปถ่ายทอดอันนี้ก็ได้นะคะไปร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับประเพณีท้องถิ่นหรือวัฒนธรรมต่างๆนะคะอันนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าเราแบบว่าส่งเสริมและสนับสนุนหรือมีการแบบว่า ให้ไปเย็บปักถักร้อยอันนี้นักเรียนก็ช่วยได้เนาะถ้าเรามีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับประเพณีนี้นะคะหรือวัฒนธรรมของไทยอะไรก็ได้ต่างๆนะคะเราก็ถือว่าเราก็ช่วยอนุรักษ์ไว้แล้วนะคะ มาดู3เลยนะคะให้การยอมรับและเคารพในวิชาชีพ เป็นที่ทราบกันดีว่าอาชีพศิลปินนักแสดงมักไม่ได้รับการยกย่องหรือยอมรับในสังคมนะคะถึงกับมีการกล่าวหากันว่าเป็นพวกเต้นกินรำกินอยู่แล้วล่ะพวกนี้ตั้งแต่สมัยก่อนเนาะเราแบบว่าเรียนนาฏศิลป์หรือเราเต้นอะไรเงี้ยเราก็จะโดนกล่าวหาแล้วใช่ไหมคะว่าเต้นกินรำกิน แต่ครูเชื่อว่า เต้นกินรำกินแล้วไงนะคะแต่ก่อนเนาะมันก็เป็นอาชีพที่สุจริตใช่ไหมคะไม่ใช่อาชีพที่ขโมยมาใช่ไหมมันเป็นอาชีพที่เราแบบว่ารักแล้วก็อยากสืบสานอาจจะเมื่อก่อนเพราะว่าลำแล้วได้ตังค์ถูกต้องไหมคะ ไปลำงานแก้บน แล้วไงมันคือความสามารถของเราถูกต้องไหมคะ นะคะสิ่งเหล่านี้มัน จะทำยังไงให้คนพวกนี้ยอมรับ มันไม่ได้อยู่แล้วบางคนคิดอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้แบบว่าจะยอมรับอยู่แล้วเพราะว่ามันผูกปลูกฝังมาตั้งแต่รุ่นแบบว่าบรรพบุรุษเลยนะคะแต่ว่าสมัยนี้ก็เริ่มมีการยอมรับกันแล้วเนาะ บอกเลยแต่ก่อนนะคะครูเรียนม.1 ถึงม.3 ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ครูก็โดนดูถูกมาเหมือนกันว่าไอ้พวกเต้นกินลำกิน ซึ่งเหล่านั้นมันทำให้ครูแบบว่าถดถอยความรู้สึกครูแบบว่ามันแย่นะเกี่ยวกับ คนที่อยู่ๆมาพูดกับวิชาที่เราแบบว่าอยากสืบในความคิดของเราคือเราอยากสืบทอดหรือรักษาไว้นะคะเราชอบในการปฏิบัติเราชอบในความเป็นไทยเราคิดว่ามันมีความสวยงามนะคะมันก็ทำให้เรารู้สึกเอ้าทำไมอ่ะมันก็เป็นอาชีพอีกอย่างหนึ่งนะคะเนาะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราภูมิใจแต่ทำไมเขารู้สึกไม่ภูมิใจเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ควรอนุรักษ์ไว้ มันทำให้ครูบอกว่า อ้าวครูผิดเหรอมันทำให้ครูท้อมันทำให้ครูเหนื่อยแต่จะทำยังไงได้ล่ะให้เราแบบว่าฮึบขึ้นมาก็คือเราอย่าไปแคร์อย่าไปสนใจกับคำพูดที่เขาดูถูกนะคะไม่ว่างานอะไรก็ตามนะคะเราโดนแบบว่าดูถูกหรือใครดูถูกเราต้องกำจัดสิ่งเหล่านั้นออกไปเพราะสิ่งเหล่านั้นบอกเลยว่า เขาไม่ได้มาอยู่ตรงนี้กับเราเขาไม่ได้ชอบแบบเราทำไมเขาต้องกล่าวหา ใช่ไหมคะเราจะทำยังไงก็ได้คือตัดเขาไปเลยเขาไม่ได้หาเงินให้เราเขาไม่ได้เลี้ยงพ่อแม่เราเราเป็นคนเลี้ยงพ่อแม่เราเป็นคนเลี้ยงครอบครัวถูกต้องไหมเรา มีงานเงินเราก็ต้องอยู่ณจุดนี้นะคะเราจะทำยังไงก็ได้ให้เราแบบก้าวผ่านวิกฤตแบบว่าสิ่งที่คนแบบว่านินทาดูถูกเราก็ต้องทำให้เขารู้นะคะ อีกอย่างนะคะครูเรียนนาฏศิลป์แต่ครูก็เรียนครูเนาะเพราะครูเรียนมา5 ปีนะคะครูเรียนครูมา สิ่งเหล่านี้ครูนะคะบอกเลยว่าสิ่งที่ครูเรียนนั้น ไม่ใช่แค่รำบางคนคิดว่าเฮ้ยรำอย่างเดียวเหรอเรียนแบบว่ามสวเนี่ยเรียน5 ปีอะเรียนครูรำอย่างเดียวเหรอ ที่จริงบอกเลยว่าการเรียนรำที่ครูเรียนนั้นมัน น้อยมากน้อยมากมากบอกเลยเรียนแค่ปี1ปี3ปี4ก็คือน้อยน้อยน้อยจริงๆนะคะส่วนมากจะเรียนหลักสูตรในความเป็นครูมากกว่าเรียนกับเด็กออทิสติกการศึกษานะคะพวกหูหนวกนะคะเด็กไม่เต็มเด็กพิเศษนะคะเรียนอะไรอีก คลาส acting ประกอบเวทีนะคะเวิร์กช็อปอะไรต่างๆนานาเนาะเรียนเกี่ยวกับการประเมินการวัดผลบอกเลยว่า บางคนชอบคิดว่าเรียนครูนาฏศิลป์รำไปวันๆไม่มีความรู้อะไรหรอกแต่ที่จริงบอกเลยว่า คุณลองมาเรียนว่ามันไม่ใช่แค่รำอย่างเดียวนะคะมันมีเนื้อหาสาระอะไรมากมาย บอกเลยการเรียนครูรำนั้นมันน้อยมากนะแล้วแต่ที่นะคะแต่ที่ครูจบมาเนาะครูก็ เยอะเนาะเราจะทำยังไงเราจะพัฒนาการศึกษาไทยให้ได้มากที่สุดนะคะเราภูมิใจในสิ่งที่เราเรียนมาแค่นี้เราก็โอเคแล้วเราไม่ต้องไปกังวลเกี่ยวกับคนมาดูถูกเราหรืออะไรนะคะเราจะต้องยอมรับและเคารพในวิชาชีพที่เราไง ตั้งใจที่จะเรียนตั้งใจที่จะจบนะคะมันคือจุดมุ่งหมายและความสำเร็จของเรานะคะคนที่อยู่ข้างหลังเราเขากำลัง รอเราอยู่ถูกต้องไหม สิ่งเหล่านี้ที่ครูบอกไปแล้วนับเป็นอุปสรรคสำคัญอย่างหนึ่งนะคะในการอนุรักษ์และส่งเสริมนาฏศิลป์ไทยจึงควรที่จะเร่งทำความเข้าใจก็คือตัวเราเนี่ยแหละต้องทำความเข้าใจนะคะในเชิงสร้างสรรค์ให้กับคนในสังคมให้มีการยอมรับและเคารพในอาชีพของผู้ที่เป็นศิลปินในทางกลับกันนะคะศิลปินเองก็ต้องประพฤติให้เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะอยู่ในกรอบจรรยาบรรณของนักแสดงด้วยนะคะเนาะนาฏศิลป์ก็ไม่ใช่แค่ศิลปินอย่างเดียวก็ยังมีครูอีกนะคะครูในการแบบว่าสอนรำต่างๆนานานะคะเนาะอย่างแรกเลยคนไม่ยอมรับไม่เป็นไรขอให้ตัวเราหรือจิตใจเรานั้นยอมรับก่อนนะคะอันนี้โอเคเลยนะคะ อันนี้เป็นผังสรุปนะคะนักเรียนว่า นาฏศิลป์และละครไทยความสำคัญและบทบาทของนาฏศิลป์และการละครในชีวิตประจำวันเป็นอย่างไรก็คือสรุปคร่าวๆนะคะว่านาฏศิลป์และละครมีความสำคัญต่อสังคมและประเทศชาติ เพราะเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชาตินะคะและก็สร้างความสุขความผ่อนคลายให้กับคนในสังคม อีกทั้งเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองนะคะของประเทศชาติและสังคมอีกด้วยนะคะการอนุรักษ์นาฏศิลป์ก็คือการอนุรักษ์นาฏศิลป์เป็นสิ่งที่คนในชาติต้องร่วมมือกันส่งเสริมและสนับสนุนนะคะเพื่อให้การแสดงคงอยู่ต่อไป และเป็นที่รู้จักสืบไปยังเยาวชนรุ่นหลังเลยนะคะโอเควันนี้ก็ เป็นการแบบว่าเรียนเกี่ยวกับนาฏศิลป์และการละครนะคะครูว่านักเรียนน่าจะได้รับความรู้อะไร มากมายเลยนะคะถ้าเราไม่เข้าใจตรงไหนเราสามารถสอบถามครูในหลายชั่วโมงได้เลยหรือทักมาในส่วนตัวได้นะคะเดี๋ยวเจอกันในชั่วโมงเรียนนะคะเนาะอยากให้นักเรียนศึกษาและ ศึกษาเกี่ยวกับนาฏศิลป์และการละครไว้ให้มากๆนะคะเนาะครูเอาเนื้อหามาสอนให้นักเรียนนะคะนักเรียนน่าจะได้ประโยชน์ไม่มากและไม่น้อยเลยนะคะการบ้านอยู่ใน Google Form เดี๋ยวเราเจอกันในชั่วโมงนะคะวันนี้จบแล้วก็ อะไรเอ่ยสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ